แล้วก็เบอร์โทรญาติ
เบอร์โทร อันนี้ยังไม่เสร็จ
เขียนหรือยัง
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
โสดเนาะ ไปถ่ายรูปกับพี่เขาเลย ปิยะ พี่ปิยะแต่งงานหรือยัง
ยัง
โสดใช่ไหม โสดนะ
ยังไม่ได้จดทะเบียน
อ่าแต่งงานแล้วใช่ไหม
แต่งแล้ว
โอเคแต่งงานแต่ยังไม่ได้จด
นนทกร
เซ็นเอกสารเตรียมยื่นวีซ่า วันที่สี่กุมภาพันธ์ เข้าไปทีละคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานทูตนะคะ สถานทูตไต้หวันนะคะมายื่น วีซ่างานโรงงานนะคะก็จะเป็นกลุ่มน้องๆที่ สมัครไว้ตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วก็โดน ยกเลิกไปเนื่องจากว่าไต้หวันเนี่ยระงับการบินเนาะไต้หวันปิดประเทศทีนี้ ก็เราก็ได้มาทำการยื่นวีซ่าใหม่อีกรอบนึง อ่ะมาแต่จังหวัดใดก่อน มาแต่จังหวัดใด
มาจากบึงกาฬครับ
บึงกาฬเนาะบึงกาฬอันนี้เด้
เชียงใหม่
เชียงใหม่
อุดรครับ
อุดรนี่จังหวัดใด
บึงกาฬครับ
บึงกาฬ
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์
อุดรครับ
อุดร
ลพบุรีครับ
ลพบุรี
เชียงใหม่
เชียงใหม่
หนองคาย
หนองคาย
มุกดาหารครับ
มุกดาหาร
หนองบัวลำพูครับผม
หนองบัวลำพู ไอ้เด้
นครพนมครับ
นครพนม
โคราชครับผม
นี่ยังก่อน
โคราช
โคราช เอานี่เขาบอกกันอยู่ เขาหอดใส่ฮื้อของเขา อันนี้อะไรนะเชียงราย
เชียงรายครับ
เชียงราย
เชียงรายครับ
เชียงราย
สองอุดรครับ
อุดร
เชียงรายครับไม่มีทอน
เชียงรายอันนี้ก็เชียงรายโอเคนี่ก็เชียงรายเนาะมายื่นวีซ่านะคะ งานโรงงาน เจ๊ โอ้นั่นกับแม่นเตี๋ยโอ้นับ บ่หอด น้องถ่ายรูปไว้ เยอะมาก พากันเมื่อยบ่ล่ะ จองตั๋วรถกลับไป ไปจองใส่หมอชิดเด้ อันนี้ จองตั๋วรถไป ไปซื้ออยู่หมอชิดเอามันบ่ที่เดียว มันบ่แม่นเทศกาลมันบ่น่าจะ บ่น่าจะมีปัญหาหยังมั้งเนาะบ่น่าจะรถติดเนาะแม่นบ่ พี่ก็กลับมื้อแลงไงกลับอุดร พาพวกเธอมาวีซ่าแล้วก็กลับอุดรคือกัน
นั่งรถทัวร์บ่ครับหรือขับรถส่วนตัว
พี่ รถทัวร์จองจองไปพี่ขึ้นอยู่ไอ้เอ่อสุคนธสวัสดิ์ต้องไปสี่โมงแลงไปไปไปอุดรบ่ซั่น
ผมไปบึงกาฬครับมันผ่านบึง
ไปไสก่อนนะ
บึงกาฬ
บ่บ่ผ่านมั้งมันไปฮอดอุดร
ไปลงน้องงิก
ฮะ
ไปลงน้องงิก
ไปลงไส
น้องงิก
พี่บ่ฮู้จักแต่ว่า เออเอาเอกสารก่อน
ต่อต่อไปเลยต่อ
เออเข้าแถว
ก็ธนดล
ธนดลธนดล
หมายเลขสามศูนย์
อดิเทพอ่ะเข้าเข้าแถวตรงนี้เลยแถวตรงนี้เลย
สราวุธ
สราวุธ เออเข้าแถวไว้เด้อ
รังสรรค์ฮะ
รังสรรค์ <laughs> อยู่โรงพยาบาลแมันบ่เออ โรงพยาบาลไทยรูปขี้ไล่
นะของในชุดนี้
พอแล้วปิดเลย ปิดเลย
ห้าค่ะ 九八一七号到九号窗口 Number eight one seven at counter number nine เชิญหมายเลขแปดหนึ่งเจ็ดที่ช่องเก้าค่ะ
เตรียมไปก็เลย เวลาออกไปทุกคนเราติดนั่น ช่องเสียบัตรที่ข้างข้างใส่